เบาแล้ว อืมอย่าลด เสียงพี่หนูได้อยู่
ใช่ลดแล้วมันไม่ไม่มีมีผลอะไรไง ได้ยินอยู่
นี่มีตี้หนึ่งตัวหนึ่งว่ะ
เฮ้ยเจอเจอว่าเจอว่า
หึ ตัวหนึ่งว่ะ
เจอว่าต้องไปเอาแล้ว
เฮ้ย
ภาพนี้
ขนมาว่ะขนน่ะนกขน
โอ้คนก็คนนะพี่ผมมีมีด ไม่กลัวมัน
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่คนนึงแล้วบ้านเขียวมีอีก
มันเขียวมีอ่ะ
มีมีเพิ่งลงมาเลย
หึ
Watch out! Watch out!
ชั้นล่างเหรอ ฮะ ชั้นไหนต้น ไม่เห็นอ่ะบ้านเขียวอ่ะ
ไม่มีอีกตวง
Marked a location. Marked a location. Watch out! Watch out!
บ้านเขียวไม่เห็น
คนหรือบอทครับผมบอกให้ชัดเจน
บ้านเขียวไม่มีเลย
มีมีอยู่มุมผมพี่
โอเคไปเอง เพื่อนรอสักครู่ แค่บอก มุมมึงเหรอ
Watch out! Watch out!
ชั้นสองเหรอ
พี่หนู
วิ่งออกอ่ะ อยู่ตรงนี้
Marked a location. Marked a location.
ชั้นสองชั้นสอง มันเล็งกูอยู่
ช่วยพี่หนูก่อนบ้านแดงใช่ไหมพี่หนู
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว โอ้โหชั้นสองเนี่ยมันหลอมหลอมมาเพื่อน อุ้ยหัวต้องเป้งอะเพื่อน ตรงไหนเพื่อนแค่ม้าก็พอหนึ่ง
บ้านแดงบ้านแดง
บ้านแดง
Watch out! Watch out!
มันแดงไป
สองตัวแล้วนี่หว่า
โหนี่อีก
เฮ้ย
Marked a location.
ตัวง
อะไรอ่ะเพื่อน
Don't give up.
สามเลยว่ะ
Your teammate
มีสามตัวนะคิดว่าแม่งไปแล้ว ไปรวมพวกแล้ว
มันอยู่ตรงไหนตอนเนี้ยตรงยิงมึงอะไป
บ้านแดงบ้านแดง
บ้านเหลืองตัวหนึ่ง
อ่า
นั่นน่ะบ้านเหลืองเล็กๆอ่ะ
เออเออ
ในบ้านนี้ตัวนึง
แล้วมันก็ไม่วิ่งเข้าหาเว้ย
แล้วมันก็ไม่ วิ่งไปถึงปุ๊บแม่งจับลูกซองใส่เลย
โอ้โห ไม่น็อกอ่ะไม่น็อกอ่ะ
อยู่ตรงบ้านเหลืองนั่นตวงพี่
อืม
เออกูอ้อมเออกูอ้อม
มุมเลย วิ่งผ่านปุ๊บแม่งยิงเลย
เฮียเฮียแล้ว
สองตัวดิสองตัวดิ มาดิพี่ดูไปไหนอ่ะพี่ดูไปไหนอ่ะ
ผมจะไปชุบไงผมจะไปชุบไง
มันมาแล้วทีนี้จุบติดเลยจุบติดเลย
สบายแล้วเพื่อนสบายแล้วเพื่อน อ๋อเพื่อนเฮ้ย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  โอ้ยตัวหลังอีกเหี้ย เก็บสอง เก็บไปก่อนพี่ชุบไปเคแป๊บไปเคแป๊บ
เก็บไปสอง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 เกือบตายเหมือนกัน
อีกตัว
ตัวหลังยิงตัวหลังยิง
เกือบตายเหมือนกัน
บ้านชุบมีนะบ้านชุบฝั่งข้างบน
Thank you. Thank you. I'm recalling, I'm recalling a teammate. Thanks. Thanks.
ไอ้ตวงไปไหนอ่ะ
ไม่เห็นนะไม่เห็น
เสาเสาชุบบนอ่ะเสาชุบบนอ่ะมันยิงนี่เหรอ
มาแล้วพี่อยู่ในบ้าน ผมอ่ะ
Marked a location. Marked a location.
เฮ้ยมาละชั้นชั้นบนพี่หนูชั้นบนพี่หนู
โอ้โหยิงไม่ทันมัน สัตว์เอ้ย บนหลังคา
ชุบไม่ ชุบชุบไม่ได้แล้วด้วย
ราคาตัวนึงพี่หนู โอ้
สวยสวยวิ่งไป
อื้อหือ
ไปไม่ทันแน่
มีใครชุบได้ไหมเนี่ยมีใครชุบได้ไหมเนี่ย
ชุบชุบพี่เกียรติเลย
ฮะ ชุบยังไงวะชุบยังไงวะใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน กูก็เต็มที่แล้วล่ะก็เต็มที่แล้วล่ะ
Don't give up. Your teammates can still recall you.
มันน่าจะจำได้แล้วเราว่ากูมา มันก็น่าจะเอาอีกก็น่าจะเอา
I'm recalling, I'm recalling a teammate.
ลงหลังคาเอาตัวหลังคาก่อนตัวหนึ่งหลังคาก่อนตัวหนึ่ง
Thanks. Thanks.
เดี๋ยวลงคาแล้วผมลงหลังคาบ้านแดงหลังคาบ้านแดง
มีตัวนี่หว่า ตัวนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยอีกกอก
กอกอีก
จบ เลย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
อุตส่าห์จะอ้อมมายิงตัวบนหลังคาตัวบนหลังคา
ไอ้ต้นโดนอีกเหรอไอ้ต้นโดนอีกเหรอหลังคา
แม่งฉักแม่ง
โดนพี่
ผมผมผมก็ผมก็
ดวลกับบนหลังคาเรียบร้อยเลย
ผมก็โดนครับผมก็บ้านเทพบ้านเทพ
โยหลังคาตายยังโยหลังคาตายยัง
พี่หนูอยู่ไม่มีหลังคาแล้วครับ
พี่หนูอยู่ไม่มีหลังคาแล้วครับ
หืม
Watch out!
หืม
Watch out!
ชั้นเนี่ยสอง ตัวชั้นเนี่ยสองตัว
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
น็อก น็อก น็อกสองน็อกสอง
น็อก น็อก มีแต่ตัวรัดพี่แล้วตัวรัดพี่แล้ว
อุ้ย อุ้ยมีตัวรัดเฮ้ยตัวรัดเฮ้ย
มีตัวรัดพี่ไกล ไกล ชุบผมแน่
เดี๋ยวลอยตัวนี้
ที่เดิมครับที่เดิมแต่อย่าไปบ้านแต่อย่าไปบ้านเทพ
มีรถมาว่ะ
มีรถมา มีรถมา
รถมา
เฮ้ยไปไหนแล้ววะเฮ้ยไปไหนแล้ววะ
โดดลงแล้วโดดลงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอาละแม่ง ไอ้เรื่องแล้ว
สวย
เรื่องแล้ว
สวย
เฮ้ยเอาละวะ
นกรถตัวไหนวะนกนกรถตัวไหนวะรถตัวไหนวะ
ฮะฮะ
รถตัวไหน
ฮะ
รถตัวไหนรถ
รถรถไปอยู่บ้าน
Watch out!
เทพรถไปอยู่บ้านเทพ
Watch out!
โดนแล้วด้วยโดนแล้วด้วยโดนขโมยไปแล้วโดนขโมยไปแล้ว
มีตัวดักว่ะมีตัวดักว่ะลงจากรถลงจากรถลงจากรถให้หนู
เฮลเฮลมีเฮลมีออกซ้ายออกซ้ายทุกคนออกซ้าย
ลงจากรถมีลงจากรถมี
ซ้าย
ลง
ออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อย ออกซ้ายไปชุบง่ายง่าย
พี่ขอซื้อยาก่อนนะ ซื้อยาก่อนนะ
ง่าย แล้วก็อ้อมขึ้นอ้อมขึ้น
ได้พี่
ตรงนี้ไม่มีมีตัว
ตรงนี้ไม่มีมีตัว
ชุบสองรอบแล้วชุบสองรอบแล้ว
ใช่
เอาวงหมดเลยนกเอาวงหมดเลยนก
I'm recalling a teammate.
I'm recalling a teammate.
เล่นริมนี้ก่อน
Thanks.
Thanks.
พี่หนูงานงานวัดก็มีกี่วันน่ะนะ อ๋อ
วงเดินอีกแล้ว
น้ำมันมันร่อนแค่นี้ โดนจนได้
ไปดูพี่หนูก็กดตาเลยตาลายเลย
มามา
โอ้โห อืมอย่าหันโน่นหันนี่งงไปหมดเลย
ใจ ใจ ใจโลเยอะ
Watch out!
Watch out! Watch out!
ไม่มี scope เลยสิมี scope เลย red dot red dot เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ทนายหัวหัวลูก
อ้อมโบสถ์ไปไหมอ้อมโบสถ์ไปไหม มีคุณสี่เหรอมีคุณสี่เหรอไหม
ไม่มีเลยมีแต่โฮโล
นี่ไงคุณสามเจอแล้วนี่ไงเจอแล้วสามเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่มีเรือหรืออะไรวะน่ะ
Marked a location. Marked a location.
อื้อหือ ฟาร์มไปหมดแล้วด้วย โอ้ยได้สาม
เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ หลังต้นไม้ก็มีนะหลังต้นไม้ก็มีนะ เราต้องเข้าเราต้อง ทำไหมพี่ทำไหมพี่
ไม่เห็นแล้วอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย
เอ้าตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะโอ้ยเหี้ยมันขึ้นมานี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ทันแล้วพี่ไปเลย
อืม
Watch out! Watch out!
พอแล้วน็อกน็อกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
มีสองตัวพี่
Awesome. Awesome.
อืมกินไก่สบายเลยทุกมึง